ค่ะ New Sales Master พีรยาหิรันวรธนานะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนสักเล็กน้อยนะคะ อาชีพก่อนที่ดิฉันจะมารู้จักกับธุรกิจอะโทมี่ค่ะ ดิฉันรับราชการมาก่อนค่ะ แล้วก็เพิ่งจะ Early Retire ออกมาเมื่อปีที่ผ่านมานี่เองค่ะ ด้วยอยากจะออกมาช่วยธุรกิจของครอบครัวนะคะ และนอกจากจะช่วยธุรกิจทางครอบครัวแล้ว ดิฉันก็ยังมองหาธุรกิจอะไรที่จะทำให้ดิฉันมีอิสระทั้งเรื่องการเงิน อิสระเรื่องการงาน และอิสระเรื่องเวลาค่ะ ดิฉันได้รู้จักกับอะโทมี่เมื่อสองปีที่แล้วนะคะ จากการแนะนำของน้องที่รู้จักกันค่ะ สินค้าอะโทมี่ชิ้นแรกที่ดิฉันได้ทดลองใช้ ก็คือ Evening Care โฟร์ Set ค่ะ และเมื่อได้ทดลองใช้แล้ว ดิฉันก็รู้สึกชอบ และหลังจากนั้นเป็นต้นมาดิฉันก็ได้ทดลองใช้สินค้าอะโทมี่แทบจะทุกตัวนะคะ จนเปลี่ยนบ้านตัวเองเป็นบ้านอะโทมี่ไปเลยค่ะ ก็ ก็ไม่ต้องบอกนะคะว่าหลงรักอะโทมี่แล้วหรือยังนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้คิดที่จะทำเป็นธุรกิจแบบจริงจังนะคะ เพราะว่าต้องมีภารกิจทั้งบริษัทที่บ้านอะไรเงี้ยที่ต้องทำอยู่นะคะ แล้วก็จนทีนี้ เดี๋ยวนะคะตื่นเต้น จนวันหนึ่งค่ะ ดิฉันได้มารู้จักกับสปอนเซอร์ท่านหนึ่งนะคะ และสปอนเซอร์ท่านนี้แหละค่ะ ที่เป็นคนจุดพลังในตัวดิฉัน ให้กลับมาทำธุรกิจอะโทมี่อีกครั้ง และสปอนเซอร์ท่านนี้แหละค่ะ ที่เป็นคนคอยแนะนำทั้งตัวดิฉันและ partner จนดิฉันสามารถทำตำแหน่ง Sales Master สำเร็จได้ภายใน สาม เดือนค่ะ และเป้าหมายต่อไปนะคะ ดิฉันอยากจะทำ auto sales ให้สำเร็จให้เร็วที่สุดค่ะ ดิฉันมีความสุขและสนุกกับธุรกิจอะโทมี่นะคะ เพราะว่าเป็นธุรกิจที่ทำง่าย เพียงแค่เราซื้อกินซื้อใช้ และเมื่อเราใช้ดี เราก็แค่ออกไปบอกต่อให้กับผู้คนทั่วไปนะคะทำให้เราได้รู้จักกับผู้คนมากมาย เกิดมิตรภาพที่ดีขึ้น และเราก็ชวนคนเหล่านั้นค่ะ มาเป็นครอบครัวอะโทมี่ค่ะ และโดยตัวดิฉันเองเป็นคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าดิฉันจะไปที่ไหน ดิฉันก็ได้เงินค่ะ จากธุรกิจอะโทมี่นี่แหละค่ะ และด้วยกลยุทธ์ Absolute Quality Absolute Price และแผนการตลาดของ Atomy นะคะ และ Atomy ยังเป็นธุรกิจแบบ Global Network นะคะ ดิฉันคิดว่าโอกาสที่จะสำเร็จเป็นไปได้สูงมากค่ะ และใน Atomy ดิฉันไม่ได้ทำงานคนเดียวนะคะ ดิฉันทำงานเป็นทีมค่ะ เราจะสำเร็จไม่ได้ถ้าเราไม่มีทีมนะคะ เราเป็นครอบครัว Atomy ค่ะ โดยมีบริษัท Atomy เป็นครอบครัวใหญ่ที่คอย support พวกเราอยู่ ขอเพียงเรามีความฝันตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ Atomy จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณท่าน partner และสปอนเซอร์ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่พร้อมจะร่วมเดินทางไปด้วยกัน เพื่อไปให้ถึงจุดหมายที่สูงสุด และเราจะสำเร็จไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ